ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ตำรวจเตือนภัยออนไลน์ อย่าหลงเชื่อ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ปลอมเป็น หนึ่ง เก้า หนึ่ง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้ตรวจสอบภัยออนไลน์พบว่า มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์แอบอ้างใช้หมายเลขโทรศัพท์ แจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย หนึ่ง เก้า หนึ่ง เพื่อโทรศัพท์หลอกลวงพี่น้องประชาชน สร้างความเสียหายเป็นอย่างมากมาย โดยคนร้ายมีกลลวง วิธีการหลอกลวงเหยื่อดังนี้ หนึ่ง คนร้ายโทรหาเหยื่อโดยปลอมเป็นเบอร์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แล้วแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ แจ้งว่ามีคนใช้บัญชีของเหยื่อในการทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมาย และให้แอดไลน์สภ.เมืองสุราษฎร์ธานี หรือสภ.สน.อื่นๆเพื่อพูดคุยและตรวจสอบเพิ่มเติม สอง เมื่อเหยื่อแอดไลน์แล้ว คนร้ายจะส่งเอกสารต่างๆ เช่น หมายจับ หมายเรียก รูปผู้ต้องหาและอื่นๆ ข่มขู่ให้เหยื่อเกิดความกลัว และให้เหยื่อโอนเงินเข้าไปเพื่อตรวจสอบ ถ้าไม่ทำจะดำเนินคดีและเข้าจับกุม สาม เหยื่อกลัวจึงโอนเงินให้คนร้ายตามบัญชีที่คนร้ายบอก สี่ เมื่อได้เงินจากเหยื่อแล้วคนร้ายก็เงียบหายหนีลอยนวลไป จุดสังเกตว่าเป็นมิจฉาชีพดังนี้ หนึ่ง แอบอ้างเจ้าหน้าที่หน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย เช่น ตำรวจ ดี เอส ไอ อัยการ ศาล ส่งบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ปลอม หรือหนังสือของทางราชการปลอม ข่มขู่เพื่อให้เกิดความกลัว แล้วให้โอนเงินให้คนร้ายตรวจสอบ สอง อ้างสถานที่เกิดเหตุไกลจากบ้านหรือที่อยู่เหยื่อ เพื่อให้เหยื่อไม่อยากเดินทางไปสถานีตำรวจ และต้องการความสะดวกในการติดต่อทางอื่น สาม บัญชีที่รับโอนเงินเป็นบัญชีที่เป็นชื่อบุคคล แทนที่จะเป็นบัญชีในชื่อองค์กรหรือหน่วยงาน สี่ เบอร์โทรศัพท์ที่คนร้ายแอบอ้างหรือปลอมขึ้นมา มีใช้งานจริง สำหรับข้อควรระวังและแนวทางป้องกันมีดังนี้ หนึ่ง จงมีสติและพึงระลึกเสมอว่า ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนโทรไปหา เมื่อเรากระทำผิดหรือเกี่ยวข้องกับการกระทำผิด สอง ทางรัฐไม่มีนโยบายส่งหรือแสดงหมายใดๆทางช่องทางออนไลน์ สาม หากไม่แน่ใจให้โทรไปสอบถามข้อมูลจริงจาก หนึ่ง เเก้า หนึ่ง เห็นได้ว่าคนร้ายจะเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงให้ทำภารกิจไปเรื่อยๆ จึงไม่ควรกดลิงก์แปลกปลอม หรือติดตั้งแอปพลิเคชันที่คนร้ายหลอกให้ติดตั้ง ในกรณีที่ประชาชนมีข้อสงสัย ควรโทรศัพท์ตรวจสอบกับสายด่วนของหน่วยงานนั้นๆโดยตรง หรือไปติดต่อหน่วยงานนั้นๆด้วยตนเอง และที่สำคัญ หากต้องการติดตั้งแอปพลิเคชันใดๆ ควรโหลดและติดตั้งจาก Google Play Store หรือ Apple Store เท่านั้น ทั้งนี้ประชาชนสามารถสอบถาม แจ้งเหตุ แจ้งระงับ อายัดเงิน โทร สายด่วน หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่ง สี่ สี่ กรณีถูกคนร้ายหลอกลวงแจ้งความตำรวจผ่านระบบ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม เท่านั้น ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอน ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ